เริ่ม
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเอ่อร้าน ดี ที Computer ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มี Keyboard จากเอ่อ Logitech นะครับมา Review กันให้ดูนะครับ ชื่อรุ่นของมันเนี่ยเป็นเอ่อ Logitech Keyboard Case นะครับเอ่อ for iPad สอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถใช้ได้กับทุกเอ่อ iPad นะครับผมทั้ง Gen สอง สาม แล้วก็ Gen Gen สี่ นะครับผมก็ตัวแพ็กเกจของมันนะนะครับผมก็จะบอกถึงเอ่อคุณลักษณะของของตัว Case นะครับผมว่าเป็น เชื่อมต่อผ่าน bluetooth นะครับผมมีอะแดปเตอร์ต่อ ออกเพื่อชาร์จไฟได้นะครับผมและเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแกะกล่องกันข้างในกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ย นะครับผมก็ในแพ็กเกจในกล่องมันนะครับ ก็จะมีในส่วนของเอ่อสาย ยู เอส บี อะแดปเตอร์นะครับผมเอาไว้ชาร์จนะครับนะครับ แล้วก็ ตัว Keyboard นะครับผม นะครับ ในโซนของส่วนของ Keyboard นะครับ ก็นี่
ตัวนี้เป็น Case ให้ด้วยนะ
อ่า เป็น Case ได้ด้วยนะครับผม อ่านะครับผมส่วนของแถมที่มีมาให้ในกล่องนะครับ ก็จะมี สำหรับคนที่ อยากได้แบบ แป้นพิมพ์ภาษาไทยนะครับ ก็เขาก็จะแถมในส่วนของสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ เป็นภาษาไทยให้ด้วยนะครับผม คราวนี้นะครับ เราก็มาดู ดูลักหน้าตาภายนอกนะครับผมก็มีปุ่ม power switch นะครับ on off นะครับ แล้วก็ปุ่ม status ชาร์จไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีสถานะ connect พร้อมกับ status ไฟเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นแป้นพิมพ์ก็เอ่อขนาดพอดีมือนะครับผมไม่ไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปพอดีกับตัวเครื่องนะครับผม ก็ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ micro ยู เอส บี นะครับผมเอาไว้ต่อ กับเอ่ออะแดปเตอร์ได้นะครับผมต่อชาร์จไฟ charger ได้นะครับผม อ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามา test กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอชาร์จไฟนิดนึงนะครับ อ่า นะครับผมก็มีผมผมเป็น iPad นะครับ ตัว Gen สี่ นะครับ อ่านะครับผมก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก็เราไปตั้งค่าในส่วนของ bluetooth นะครับ อ่านะครับผมชื่อของมันจะเป็นชื่อ Logitech Keyboard Case นะครับผม อ่านะครับผม อ่าเราก็กดเชื่อมต่อนะครับ อ่าเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ ผมก็ เชื่อมต่อสำเร็จนะครับ จริงๆเราจะวางได้ตั้งแนวตั้งนะครับ หรือว่าแนวนอนแนวนอนก็ได้นะครับ อ่าทีนี้เราก็มาดูในการ test ใช้งานจริงนะครับผมเริ่มกับตั้งแต่โปรแกรม เอ่อโน้ตนะครับ อ่าอันนี้ผมเองก็พิมพ์ไว้คร่าวๆแล้วนะครับผม อ่านะครับเราก็สามารถเอ่อกดได้ทุกปุ่มนะครับผมพร้อมเวลา ในการเปลี่ยนภาษาเนี่ยนิดนึงนะครับผมก็คือจะเปลี่ยนคล้ายๆกับเครื่อง Macintosh ทั่วไปเลยนะครับก็คือเป็นการกดคล้ายๆแบบปุ่มถ้าเป็นเหมือนพวก Notebook ก็คล้ายๆปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กด Space Bar ครั้งหนึ่งเราก็สามารถ เอ่อเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้นะครับผมแล้วเรามา test พิมพ์กันเลยดีกว่านะครับผม อ่าโทษนะครับ อืม อ่านะครับผมก็สามารถพิมพ์ได้นะครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับทั้งลบพิมพ์ตัวยกพิมพ์เล็กนะครับหรือพิมพ์พิมพ์ใหญ่ก็ตามนะครับผมสามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับผม ปุ่มเอ่อลูกศรนะครับขึ้นบนลงล่างนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมคราวนี้เราไปดูในส่วนของการใช้งานบนเอ่อแอปต่างๆนะครับพวก Facebook หรือเข้าพวกเอ่อเว็บไซต์นะครับผม อ่านะครับเราก็เลือกสามารถได้เลย นะครับผมก็สามารถ ใช้งานได้นะครับปกตินะครับผม แต่ว่ามันจะไม่มี cursor เหมือน เอ่อเหมือน Notebook นะครับผมเพราะว่ามันเป็น iPad นะครับที่เราสามารถใช้เอ่อมือเราเนี่ยสามารถสัมผัสบนหน้าจอแทนการคลิกเมาส์ได้เลยนะครับผม ก็สามารถ เลือกเป็นภาษาไทยนะครับผมต่างๆได้นะครับ นะครับ อ่านะครับผมเราก็สามารถเข้าได้เลย ซึ่งสำหรับ Keyboard ตัวนี้เนี่ยในในความในสายตาผมในความคิดผมนะครับมันเป็นเอ่อตัวหนึ่งที่น่าเลือกซื้อเป็นเจ้าของนะครับสำหรับผู้ที่ ชอบทำงาน outdoor นะครับหรือว่าต้องการที่แบบ เอ่ออ่านเมลพิมพ์เมลเช็คเมลนะครับถ้าคุณแบบไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ชำนาญพอที่จะเอ่อ Touch บนหน้าจอนะครับที่เป็นแป้นพิมพ์นะครับผมคุณก็สามารถมี Keyboard ตัวนี้นะครับผมเป็นเพื่อนคู่ใจได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็น gadget ที่สามารถ เอาไปพกพาไปไหนมาไหนพร้อมกับตัวเจ้า iPad ที่คุณรักนะครับผมได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มา Review เจ้าตัว Keyboard นะครับผมตัวเจ้า Logitech ตัวนี้นะครับผมก็เป็น gadget ตัวหนึ่งนะครับผมเป็น accessory สำหรับคนเอ่อหรือเพื่อนๆที่มี iPad นะครับผมตั้งแต่ Gen สอง ขึ้นไปนะครับผมสามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้นะครับผมสะดวกสบายเอ่อชาร์จแบตเตอรี่แล้วสามารถพกและใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเอ่อออกนอกสถานที่นะครับผมสามารถ เอ่อพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับสำหรับคนที่ เอ่อไม่มีไม่มีแป้นพิมพ์ภาษาไทยนะครับเขาก็จะแถม เป็นสติกเกอร์มาให้นะครับผมก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ หมดเวลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้ามี gadget อะไรใหม่ๆนะครับผมของทางร้าน ดี ที Computer นะครับผมเดี๋ยวจะมา Review ให้ชมใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ